โอเค ก็เรื่องของการเมืองนิดนึงนะครับก็เมื่อวานประธานสภาก็ออกมาระบุค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะเลือกนายกวันที่ 22 สิงหานะครับแล้วก็ภายในอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีการประชุมวิปทุกฝ่ายจริงๆมันก็ยังไม่ได้มีฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนาะก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเขาเรียกวิป3ฝ่ายเหมือนเดิมแต่3ฝ่ายไหนไม่แน่ใจแต่ก็จะเป็นสสกับสวมานั่งคุยกันนะครับว่าตกลงให้การดำเนินการต่างๆนี่จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็แน่นอนแล้วก็คือคุณเศรษฐาจะเป็นแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยนะครับ
ครับ
อันนี้มันมีจุดหนึ่งก็คือในรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ระบุไว้ว่าแคนดิเดตนายกจะต้องมา ว่าแสดงวิสัยทัศน์ไม่ต้องมาในสภาเพราะว่าคุณเศรษฐาเขาไม่ได้เป็นสส
อืม
เขาไม่ได้อยู่ในสภาฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดสวต้องการหรือว่าทางสภาต้องการเนี่ยก็อาจจะต้องให้คุณเศรษฐาเข้ามาชี้แจงประเด็นกระทู้หรืออะไรต่างๆถ้ามีคำถามเกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าต้องเข้ามาเพื่อแสดงวิสัยทัศน์นี้คือไม่จำเป็น นะครับอันนี้ก็รอจับตาว่าจะมีตรงนี้เป็นยังไงต่อนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งก็คือพรรคก้าวไกลก็มติก็คือไม่โหวตให้นะครับงั้นถ้ารวมเสียงตอนนี้ทางฝ่ายที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะได้อยู่ประมาณ315แล้วก็ต้องการสวประมาณสัก 60-70 คนนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่ารวมแล้วเนี่ยจะเกิน375เสียงหรือเปล่านะครับ
ครับ
มันมีประเด็นต่อเนื่องก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่รับคำร้องในกรณีเรื่องของที่โหวตคุณพิธารอบ2คำว่าไม่รับคำร้องหมายถึงว่าทางศาลเนี่ยไม่รับพิจารณา เขามองว่าคนที่ยื่นสาเหตุหลักก็คือคนที่ยื่นเรื่องเข้าไปเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่เสียผลประโยชน์โดยตรง ซึ่งก็หมายถึงว่าจำเป็นจะต้องเป็นแคนดิเดตนายก จะเป็นคนร้องเข้าไปถึงจะรับพิจารณา
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าศาลไม่เรียกว่าศาลจะพูดประมาณว่าไม่เกี่ยวกับเขาให้สภาไปตกลงกันเองหรือว่าถ้าจะร้องกันจริงๆเนี่ยต้องให้แคนดิเดตมาร้องเอง ก็ทำให้ตอนนี้ตกไปพอตกไปหมายความว่าไงหมายความว่าการโหวตรอบ2ไม่สามารถทำได้กรณีเดิมยังยืนอยู่นะครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นงั้นคุณเศรษฐาถ้าเข้าไปโหวตเนี่ย <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าเกิดสมมุติจริงๆว่าไม่ผ่าน ก็จะตก
ก็จะส่งชื่อซ้ำไม่ได้แหละ
ใช่ก็ต้องเป็นคนต่อไปขึ้นมาแทนอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่เพื่อไทยเองก็ต้องให้ชัดเจนว่าเขาเนี่ยได้375
ครับ
แน่นอนหรือเปล่านะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าจำได้ประชุมสภาคราวที่แล้วทางคุณรังสิมันต์โรมได้มีการยื่นญัตติเข้าไปให้พิจารณาเรื่องนี้ก็คืออยากจะให้เรื่องนี้จบที่สภาไม่ใช่ที่ศาลนะครับแล้วก็คุณพิธาก็ยืนยันที่เขาจะไม่ไปร้องด้วยความที่เขาก็เป็นผู้เสียหายโดยตรงนะแต่เขาก็ยืนยันว่าจะไม่ไปร้องเรื่องนี้นะครับก็อยากให้จบในสภานั่นหมายถึงว่าวันที่22ถ้ามีการประชุมสภาที่จะโหวตนายกญัตตินี้จะขึ้นมาก่อนหรือเปล่า แล้วมันจะตกลงกันได้ไหมถกเถียงกันต่อจนถึงว่าโหวตนายกได้สำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องจับตามเหมือนกันแล้วก็เป็นอะไรที่ยังค้างคาอยู่นะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ confirm 100% ก็ต้องจับตาตรงนี้เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางประธานสภาก็ยืนยันแล้วเหมือนกันว่า ญัตติที่คุณโรมยื่นเข้าไปเนี่ยยังค้างอยู่ก็คงต้องมาคุยกันต่อนะครับ
ครับแล้วถ้า22โหวตได้เลยนี่ดีกับตลาดไหมครับ
ดีแน่นอนว่าตอนนี้เรียกว่าความมั่นใจของตลาดเองนักลงทุนต่างชาติเองทุกคนเนี่ยก็มองว่ายังไงก็ตามการมีรัฐบาลเนี่ยให้เร็วที่สุดมันก็เป็นผลประโยชน์กับประเทศในระดับหนึ่งแหละแล้วก็เรื่องนโยบายต่างๆที่เราคุยกันวันนั้นไปแล้วนะว่าจะมีเข้ามาช่วยเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะทำให้เดินได้เร็วขึ้นและเป็นผลบวกกับภาพรวมนะครับ
ครับ ครับถัดมามาดูศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมก็ขยายระยะเวลาข้อกล่าวหาที่ก้าวไกลหาเสียงแก้ม.112
อืม อืม
นะครับผมก็ให้เวลาอีก30วันนะครับนับจากวันที่15สิงหานะครับตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา49เนี่ยว่าการหาเสียงตรงนี้เนี่ยอาจจะไปขัดกับระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับผมก็ถ้าเกิดกรณีเลวร้ายสุดนี้มีโอกาสยุบพรรคเลยใช่ไหมครับพี่มนต์
อืม ครับ ใช่ครับก็คือถ้าสมมติศาลตัดสินว่ามี เรียกว่ามีมูลมีเหตุผลที่ชัดเจนว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นในการที่จะยกเลิกม.12 ล้มล้างการปกครองแบบนี้เนี่ยก็โทษสูงสุดก็คือยุบพรรคและแน่นอนกรรมการแล้วก็หัวหน้าพรรคเนี่ย
อืม
ทุกคนก็ต้องหยุด เรียกว่าถูก ห้ามเกี่ยวเนื่องกับเกี่ยวข้องกับการเมืองประมาณ10ปี แต่ถ้าเป็นหัวหน้าพรรคน่าจะ20ปีถ้าจำไม่ผิดนะครับก็นั่นคือโทษสูงสุดนะครับก็ต้องรอดูว่าตรงนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ
อืม ครับ คือถ้ามีการยุบพรรคเนี่ยจะเป็นผลกระทบลบกับตลาดใช่ไหมครับอันนี้มันจะเสี่ยงเรื่องม็อบหรือเปล่าครับพี่มนต์
จริงๆก็ถ้ามองภาพแบบกลางๆนะครับว่าถ้าเกิดยุบจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีม็อบแหละเพราะว่ามันเหมือนเดจาวู กับพรรคอนาคตใหม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียกว่าด้วยความที่ก้าวไกลเนี่ยเขาก็เป็นพรรคที่มาอันดับหนึ่งเนาะก็ต้องยอมรับว่าฐานเสียงเขาก็มีอยู่พอสมควรแต่ถ้าสมมติมีการยุบพรรคเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดม็อบค่อนข้างแน่นอนแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนี่ก็เรียกว่าคาดเดายากเหมือนกันเพราะอย่างที่เราเคยเอาให้ดูก็คือม็อบหลังๆก็ไม่ได้
อืม ครับ ไม่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่มันก็เป็นเหมือนประเด็นมันอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ถ้าเป็นยุบพรรคเนี่ยเกรงว่ามันจะค่อนข้างหนักเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงอันหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วนี่ก็หวังว่าโทษอาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้นนะครับก็รอดูต่อไปก็เป็นอันหนึ่งที่เป็น
ครับ
overhang ของการเมืองอยู่เหมือนกันนะ